Samsung Galaxy Tab S เจ็ด นะครับผมดวลกับ iPad ตัวล่าสุด iPad Air สี่ นะครับ Galaxy Tab S เจ็ด จะสามารถทดแทน iPad Air สี่ ได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ ว่าช่วงนี้นะครับเป็นมหกรรมของสินค้าตัวใหม่ๆนะครับที่ออกมาค่อนข้างเยอะเลยช่วงปลายปีเนี่ยถือว่ามีทั้ง iPad มีทั้ง Tab S อะไรออกมาเยอะมากเลยนะครับและสำหรับฝั่ง Android นะครับผมก็ต้องชั่งใจนะครับว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยซื้อ SmartPhone ฝั่ง Android แล้วเนี่ยแต่ว่าฝั่งแท็บเล็ตเนี่ยก็จะมี iPad เป็นตัวเลือกนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังไม่มีแท็บเล็ตที่ชื่อว่า Tab S เจ็ด ตัวนี้นะครับซึ่งตัว Samsung เนี่ยเขาระบุเลยนะครับอยากให้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวสำหรับตัวพรีเมียมเลยนะครับผมซึ่งจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจและกับตัว iPad Air สี่ เนี่ยมันจะสามารถทดแทนกันได้ไหมเดี๋ยวนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนที่ไปฟังกันนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับจะได้มาอัปเดตข้อมูลแบบนี้นะครับเริ่มแรกขอดูกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับผมดีไซน์ของตัว Galaxy Tab S เจ็ด ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นดีไซน์แบบทรงแฟลตนะครับผมหน้าแบบหน้าตัดนะครับมันจะไม่โค้งนะครับผมก็คล้ายๆกับตัวของ iPad Air สี่ เลยนะครับก็จะเป็นตัดๆเหมือนกันนะครับผมซึ่งนะครับผมวัสดุเนี่ยก็จะใช้เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมนะครับเป็นโลหะเหมือนกันทั้งคู่นะครับกับตัวของ iPad Air สี่ นะครับผม แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับในอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับผมในฝั่งของตัว Galaxy Tab S เจ็ด ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับจะใช้สัดส่วนเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับก็จะเป็นแบบ feel แบบสมัยนิยมนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นแบบเหมือน wide screen เนาะคือถ้าเอาไปดูหนังหรือดู YouTube ตรงนี้เนี่ยจะให้สัดส่วนที่มันเต็มกว่านะครับผมเวลาดู YouTube แล้วเรากางเต็มเนี่ยมันจะชนขอบเลยนะครับชิดขอบเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของหน้าจอของ iPad Air นะครับขนาดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับผม Dimension จะเป็น สี่ต่อสาม ตรงนี้เนี่ยถ้าไปดูพวกดูอย่างเช่น YouTube นะครับผมก็จะ มีพื้นที่เหลือบนล่างนะครับเพราะว่าสัดส่วนของ YouTube เนี่ยหรือว่าคอนเทนต์วิดีโอสมัยนี้นะครับตามสมัยนิยมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า หรือว่าเป็นเท่าไหร่นะ
สิบแปดต่อเก้าอะไรประมาณยี่สิบต่อเก้า
เออประมาณ ยี่สิบ กว่าที่มันจะเป็นแนวแนวนอนนะครับผมแนวยาวนะครับแต่ว่าของ iPad ยังเป็นแนวเป็นสี่ต่อสามอยู่นะครับในส่วนของ Panel นะครับผมวัสดุของหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส เหมือนกันนะครับผมให้สีสันเนี่ยก็ นี่นะครับอย่างที่เห็นนะฮะให้สีสันก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าถามถึงสายตาของตี๋โอนะครับสีสันของตัวของ iPad Air เนี่ยจะเป็นโทนที่เรียกว่าโทนอุ่นเป็นโทน warm นะครับผมแต่ถ้าเป็นของ Samsung Tab S นะครับผมจะให้สีเป็นแบบโทนโทน white นะครับผมจะเป็นออกขาวๆนิดนึงแต่ว่าถ้าอันนี้จะโทนอุ่นๆนะครับโดยขนาดพิกเซลของทั้งสองตัวนี้นะครับผมก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับพิกเซลของ iPad Air นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับผมคูณ สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับความละเอียดต่อหนึ่งตารางนิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นะครับผมที่สำคัญนะครับ iPad Air สี่ เนี่ยรองรับหน้าจอเพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับตามสมัยนิยมมันต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวของ Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับผมอาจจะมีความละเอียดพิกเซลนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับคูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมความละเอียดเม็ดพิกเซลของตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้เนี่ยจะมากกว่าของ iPad Air สี่ อยู่นิดนึงนะครับตัว Tab เอส เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมต่างกับ iPad Air อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ แต่ถามว่ามันเห็นความแตกต่างแบบสายตา รับรู้ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับเราแยกกันไม่ออกนะครับ พี พี ไอ ต่างกันสี่ สี่หน่วยตรงนี้มันแยกสายตาแยกไม่ออกแน่นอนแต่ที่สายตาแยกออกนะครับนั่นก็คือ frame rate นะครับผมตัว Tab เอส เจ็ด เนี่ยตัวนี้เนี่ยตามสมัยนิยมเลยเขาสามารถปรับ refresh rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตรงนี้เนี่ยมันทำให้สายตาของเราจับจ้องดูแล้วถ้ามองเปรียบเทียบกันอาจจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันลื่นกว่าตัวของ iPad Air สี่ นะครับส่วนความสว่างนะครับ ตี๋โอให้ ให้ว่ามันพอๆกันกันละกันนะครับสายตาแยกไม่ออกนะเมื่อใช้งานจริงนะครับผมมาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับกล้องของสองตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับผมกล้องของ iPad Air สี่ เนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งเลนนะครับผมนี่คือเลน wide นะครับเลน wide ของ iPad Air สี่ นะครับก็จะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นอยู่ตรงกลางข้างบนนะครับเป็นแนวตั้งนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยจะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับฟีเจอร์ต่างๆในกล้องนะครับก็มาตรฐานนะครับใน iOS ก็มีลูกเล่นอยู่พอประมาณนะครับผมถ่าย live photo ได้อัดวิดีโอได้นะครับผมพาโนรามาได้ถ่าย time-lapse ได้นะครับแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คือตัว iPad Air สี่ นะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับแล้วก็ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีด้วยนะครับในส่วนของ Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผม Tab เอส เจ็ด เนี่ยถ้าให้พูดแล้วตัวกล้องเนี่ยมีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะเลยกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีอยู่สองเลนนะครับเลน wide นะครับแล้วก็เลน Ultra Wide ในส่วนของเลน wide นะครับจะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับผมและเลน Ultra Wide นะครับขนาดพิกเซลจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้านะครับของตัว Tab S เจ็ด ตัวนี้นะครับผมจะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผมตรงนี้เนี่ยตี๋โออยากพูดถึงนิดนึงนะคือตัวการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ของ Tab เอส เจ็ด เนี่ยจะสามารถถ่ายตัว โฟร์ เค ได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผมรวมไปถึงการถ่ายแบบ Full เอช ดี นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบ frame rate นะครับผมแต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันแลกมาด้วยฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับในการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับฟีเจอร์ต่างๆของการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีวิดีโอ live focus มาให้ด้วยนะฮะวิดีโอ live focus คืออะไรก็คือสามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับผมหรือถ่าย night mode ก็สามารถทำได้นะครับในตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผมมี เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลนะครับว่าวัตถุที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็นวัตถุแบบไหนนะครับแล้วก็จะปรับสีปรับสันให้มันดูสวยงามนะครับผมและที่สำคัญนะครับตรงนี้หนึ่งความเจ๋งก็คือเขาสามารถรองรับ S Pen ตัวนี้นะครับสามารถปรับโหมดอะไรต่างๆนะครับปัดปัดปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงเนี่ย command ต่างๆเราสามารถทำให้มันสะดวกสบายได้ง่ายค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถวางไปปุ๊บแล้วเรากดชัตเตอร์ถ่ายได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกที่ฝั่งโน้ตเนี่ยสามารถทำได้นะครับแล้วก็ Tab เอส เจ็ด ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามีปากกามาให้ด้วยนะฮะในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าของตัว Tab เอส เจ็ด ตัวนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าอยู่ในแนวนอนนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัว iPad นะครับตัว iPad เนี่ยจะเป็นอยู่ในแนวตั้งนะครับผมความคาดหวังของ Samsung เนี่ยคงจะให้ใช้ไปแนวนอนนะครับผมมันก็จะเห็นแบบ คือมุมมุมเนี้ยมันจะเป็นมุมที่ถนัดของฝั่ง Android อยู่แล้วนะครับแล้วก็สัดส่วนแบบนี้มันเป็น สิบหกต่อเก้า มันเหมาะสำหรับดูหนังเขาคงอยากให้ถือแบบแนวนอนมากกว่านะครับผมกล้องก็เลยจะอยู่เป็นจุดกึ่งกลางของการวางในแนวนอนแทนนะครับมาดูในส่วนของเรื่องลำโพงกันบ้างครับลำโพงตัวนี้เนี่ยคุยกันผิวๆเพลินๆนะครับอาจจะมองว่ามีสี่ลำโพงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะครับมีสี่ลำโพงเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตัวลำโพงของ Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับจะให้เสียงออกมาได้ หลากหลายมุมกว่านะครับผมตัว iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีลำโพงอยู่สี่ตัวนะครับผมแต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นทำงานแบบสเตอริโอแล้วก็บนล่างนะครับ ตรงนี้จะออกเสียงออกเสียงนะครับแต่ถ้าคว่ำมามันก็จะออกเสียงแบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่แบบแบ่งสี่ส่วนนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวของลำโพงของตัวนี้นะครับของ Tab เอส เจ็ด เนี่ยตัวนี้ทำงานได้มีมิติกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะชอบดูหนังฟังเพลงนะครับตัวนี้ก็น่าจะให้มิติได้ค่อนข้างดีนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาจูนเสียงมาโดยระบบของ เอ เค จี นะครับก็เป็นแบรนด์ของหูฟังชื่อดังนะครับผม เอ เค จี เขามาจูนเสียงให้ตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผมซึ่งถ้าเปิดสุดนี้ให้เสียงที่ดังมากๆเลยนะครับค่อนข้างดังมากนะครับในส่วนของชิป ซี พี ยู นะครับผมตัว Tab เอส เจ็ด นะครับจะใช้ชิป ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon แปดหกห้า Plus เลยนะครับก็เป็น ซี พี ยู ตัวท็อปของฝั่ง Android นะครับในส่วนของ Apple iPad Air นะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับก็เลือก ซี พี ยู ตัวท็อปของปีนี้มาให้เหมือนกันนั่นคือชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับผมเป็น ซี พี ยู ที่มาพร้อมกับตัว iPhone สิบสอง นะครับผมแล้วก็เปิดตัวในครั้งแรก iPad Air สี่ นะครับก็เอามาลอง test เกมให้ดูนะครับว่าการปรับต่างๆเนี่ยมันจะปรับได้ขนาดไหนนะครับ iPad Air เนี่ย สามารถปรับสุดได้ ในทุกๆอันนะครับผมในฝั่งของตัว Genshin Impact นะครับในของ Tab เอส เจ็ด เนี่ยตัวนี้ก็สามารถปรับสุดได้เช่นเดียวกันนะครับผมปรับสุดนี่คือปรับรายละเอียดต่างๆได้สุดหมดเลยนะครับพูดถึงเรื่องชิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างนะครับตัวความปลอดภัยของตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถปลดล็อกได้อยู่สองแบบนะครับผมปลดล็อกได้ด้วยระบบใบหน้าก็ได้นะครับหรือว่าจะสามารถปลดล็อกได้แบบลายนิ้วมือก็ได้นะครับผ่านปุ่ม power ของตัวเครื่อง Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับซึ่งปุ่ม power นะครับก็จะอยู่ที่ข้างด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผมนี่อยู่ด้านนี้นะครับเราก็สามารถสแกนนิ้วเพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับในส่วนของตัว iPad Air นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ผ่านปุ่ม power นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถสแกนใบหน้าได้เหมือนของตัว Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผมก็ ต้องเลือกเอาถ้าใครอยากได้ปลดล็อกด้วยใบหน้าของ iPad นะครับก็จะต้องใช้เป็น iPad Pro แต่ว่า iPad Pro ไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับแต่ว่าถ้า Samsung เนี่ยก็จะมีอยู่สองระบบเลยนะครับพูดถึง Galaxy Tab เอส เจ็ด มาขนาดนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่นะครับนี่ตัวปากกาที่แถมมาให้นะครับกับตัวเครื่องของ Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้แล้วก็จดเอกสารได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับ Android Tablet ในครั้งนี้เพราะว่าตัว S Pen ตัวนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานมันราบรื่นมากขึ้นและทำให้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมาเติมเต็มในฝั่งของ Android ทำให้คนที่ใช้ Android เนี่ยไม่ง้อ iPad ก็แล้วกันนะครับผม feel ประมาณนั้นนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าปากกา S Pen ตัวนี้นะครับผมรองรับในระดับของ เก้า millisecond นะครับผม latency นะครับ คือเอ่อเวลาเราเขียนตัวหนังสือไปนะครับ หรือเขียนวาดรูปอะไรต่างๆไปอ่ะตรงนี้เนี่ยเส้นเนี่ยมันจะแทบจะชิดกับหัวปากกาไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ใน iPad Pro นะครับผมค่า latency จะอยู่ที่ เก้า เหมือนกันนะครับผม millisecond เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของตัว iPad Air นะครับผมจะไม่สามารถใช้เป็น เก้า millisecond ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก millisecond นะครับผมเพราะว่าเขาจะไม่มีหน้าจอ refresh rate สูงๆเนี่ยมันทำให้ค่า latency เนี่ยในการใช้ Apple Pencil เนี่ยเส้นต่างๆเนี่ยมันจะหน่วงกว่าของตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะไปลอง test การวาดรูปจริงๆ โดยนักวาดภาพมืออาชีพแล้วกันนะครับผม และก็ถามความรู้สึกว่าใช้ตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เทียบกับตัว iPad Air ตัวนี้นะครับผมปะ โอเคนะครับผมลอง test ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำก่อนละกันว่า อันนี้เป็นใครมาจากไหนนะครับ อันนี้ก็คือ
ตีนัทครับผม
ครับผมเอ่อตินัททำหน้าที่วาดรูปนะครับ ลงเพจเจ้าตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ในเพจฮันนี่ที่รักนะครับวาดรูปมานานกี่ปีแล้ว
ประมาณสามปีครับ
โอ้โหโอเคสามปีแต่จริงๆอะวาดรูปก่อนหน้านั้นมาตั้งนานแล้วเออนะครับผมอันนี้ก็วาดเป็นแบบดิจิตอลมาตลอดในแบบสามปี
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
อ่าสามสี่ปีนี้นะครับผม feeling ในการใช้ปากกาของ S Pen ตัวนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับแตกต่างกับ Apple Pencil เยอะไหม
ก็มีความแตกต่างอยู่ครับ ช่วงที่
ยังไงบ้าง
กดลงไปมันรู้สึกว่ามีความยุบลงไปนิดหน่อยครับ
อ๋อหัวปากกาเนี่ย
ใช่ครับ
มันมันอาจจะเป็นแบบว่ามีหนึ่ง stop ในการที่มันกดลงไปมันสามารถกดได้อะไรอย่างนี้นะ
อ่าใช่ครับ ครับ ครับกดได้
อ่า โอเคครับผมก็แตกต่างกับ Apple Pencil เป็นมันเหมือนเป็นการแตะเฉยๆ
ใช่ครับเป็นการแตะ
อ๋อใครที่แบบว่าชอบให้มันรู้สึกว่าเหมือนมีการรองรับกดกดแรงแรงกดเล็กน้อยก็อาจจะชอบอันนี้หรือใครชอบที่ชอบแบบว่าหัวแข็งๆก็อาจจะเป็นชอบ Apple Pencil
ใช่ครับอันนี้ก็จะนุ่มนุ่มมือนิดหน่อย
นะครับ อ่านุ่มมือนิดหน่อยแล้วเรื่องของเส้นในความรู้สึกของนักวาดรูปอย่างตีตีนัทเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเส้นมันจะติดกับปากกามากกว่าตัว
มากกว่าตัวของ iPad Air สี่อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอของตัว
ใช่ครับ
Samsung Galaxy ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปมันรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับอัตราการหน่วงของเส้นของ S Pen ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า millisecond นะครับผมแต่ว่าการหน่วงของปากกา Apple Pencil อยู่ที่เอ่อยี่ ยี่สิบ กว่า millisecond นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นคนที่สังเกตนะเนี่ย
โอ้โห
รู้ได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับถ้าตั้งใจตั้งใจสังเกตจริงๆอาจจะรู้นะครับผม
จะต้องใช้บ่อยครับ
ก็ต้องใช้บ่อยอันนี้วาดรูปก็เลยน่าจะเข้าใจได้นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นจากการลอง test มาแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ยให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยแตกต่างครับ
อืม
แต่ก็จะมีในตอนวาดนิดหน่อย
อืม
ครับ เป็นส่วนของหัวปากกาเลยครับ
อืมกับเรื่องของโปรแกรมเรื่องว่าใครถนัดอะไรมากกว่าอ๋อโอเคนะครับผม
ใช่ อีกนิดนึงเสริมก็คือมันไม่สามารถเอียงเพื่อแรงเงาได้ครับ
โอเคตัวนี้เนี่ยรองรับแรงกด
ใช่ครับ
แตกต่างกันได้แต่ว่าการแรงเงาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ support
ครับ
อ่าโอเคนะแต่ถามนิดนึงเวลาเราวาดรูปเราแรงเงาบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับการ
ได้ได้ต้องเอียงอะไรเพื่อแรงเงาบ่อยไหม
ไม่ครับไม่ค่อยบ่อย
ไม่โอเคครับผมอ่ะงั้นก็สรุปประมาณนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของแบตเตอรี่ของตัวสองตัวนี้กันบ้างนะครับแบตเตอรี่นะครับของตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับแบบ Fast Charge นะครับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับรูเนี่ยเป็นรูชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับผมสามารถใช้อะแดปเตอร์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ยู เอส บี ซี ได้นะครับ ตัวของ iPad Air นะครับจะไม่บอกมิลลิแอมป์นะครับผมแต่ตัว iPad นะครับจะสามารถชาร์จแบบ Fast Charge ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ชาร์จได้ไม่ไวเท่านะครับผมและที่สำคัญนะครับตัว Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จ wireless ได้นะครับแล้วก็ Wireless Sharing ทำตัวเป็นสถานีชาร์จ wireless ให้กับอุปกรณ์ของ Samsung ได้นะครับโอ้โหนี่ก็เจ๋งมากเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจในตัวของ Tab เอส เจ็ด นะครับซึ่งไม่ใช่ปล่อยกระแสธรรมดานะปล่อยแบบ สิบห้า วัตต์ได้เลยนะครับซึ่งกระแส สิบห้า วัตต์เนี่ยค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของราคานะครับราคาของ Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับผมตัวนี้เนี่ยความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแรมของตัวนี้นะครับอยู่ที่หกกิกนะครับผมในส่วนของนี่นะฮะ iPad Air นะครับ จะความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัว iPad Air เนี่ยฟังเหมือนจะถูกกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่านะครับ iPad Air นะครับโดดจาก หกสิบสี่ กิกไปเนี่ยมันก็เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้ก็ราคาก็ต่างกันเป็น range range นะครับแต่ว่ามันไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนาะอันนี้ก็ต้องดูกันไปแล้วกันนะครับโดยรวมนะครับสำหรับ ตี๋โอเนี่ยถือว่า Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมาตอบโจทย์แล้วก็มาเติมเต็มในฝั่งของแท็บเล็ตในฝั่งของ Android ซึ่งขาดหายไปนะครับก่อนหน้านี้เนาะมันไม่มีพรีเมียมแท็บเล็ตซึ่งทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับขนาดนี้นะฮะพอมันมีแท็บเล็ต Galaxy Tab เอส เจ็ด ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมการใช้งานในฝั่งของมือถือ Android นะครับอย่างเช่น Galaxy Note เนี่ย Note ยี่สิบ เราทำงานจาก Note ยี่สิบ มาเสร็จปุ๊บใช้คลาวด์เดียวกันกับตัวของ Samsung เนี่ยข้อมูลต่างๆมันก็จะ sync มาที่ตัวนี้และทำงานต่อได้แบบราบรื่นได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชอบในฝั่ง Android แล้วก็ไม่อยากข้ามเรื่องของแท็บเล็ตจะต้องเปลี่ยนค่ายมาแล้วมันทำให้มัน sync กันค่อนข้างลำบากตรงนี้เนี่ย Tab เอส เจ็ด มาเติมเต็มช่องว่างนั้นแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจในฝั่งแท็บเล็ตของ Android สำหรับวันนี้ตี๋โอก็มารีวิวเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ครับสำหรับ นี่ iPad Air สี่ นะครับกับ Galaxy Tab เอส เจ็ด ดูว่าอันไหนมันน่าสนใจยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆฟังแล้วอันไหนน่าสนใจ คอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ